สบายดีทักทายสบายดีสวัสดีพพี่น้องสุขสุขทุกคนนี่เกมาหน้าคือเกานพี่น้องมาเกี่ยวเขาคือเกาอยู่ห่างอยู่ยหน้าคือเกาสบายดีตอนเช้าพี่น้อ,องเห็นโน้ตหมสังไวได้ไหลายพี่น้องเลยมันออกเลนะ้เนาะนี่แต่มันใหญ่เลยนะฮะโผ่ตะปี เดาบรดกินมัมเนะาะปลามันใหญ่ะ่ะเพราะว่าน้นนนานะนนใหม่ไฟกะมี่เห่อนะก็ยน้าใหม่จะไฟทังคิงสบายดีนะลูก mm. น่ะกินขมนมจะเฉาแต่ยูนะ้าสบายใจกว่าพี่น้องเอ้ยส่วนนี้เนาะส่วนโควิดส่วนล็อกดาวลลอกดาว เมื่อวานกะปิดเพื่อเด็กพี่น้องเลยคนหลัดเนาะคนหามเข่าหามออกไปใช่ไห่อยใหญ่ไปนี่เนาะคนอื่นหันหามเข่าแต่ว่าคนตังตังบาดตังเมื่อกี้นะท่านกะหามเขารร่าอยนะ่า,ารรงไรคือดอกดาวแหละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ว่าน,นี่แท่งเพิ่มขึ้นได้แปดสิบแปดคนผมวนัน รวมกับประมาณสองลอยสองลอยก็คนนะบมาหน้าติดเนาะอีกโควิดพี่น้องเยสบายใจอยู่ให้อยู่นะอัช่วงเนี้ยสบายใจไม่ต้องไปคุกที่ก็ไปพี่น้องว่าพี่ติดุมาไหมจะต้องกินขาวเสาพี่น้องเยเมนพิมขนาดยังนำกิน หนอหน่อน่อน so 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 ่อใบหน่อหนดอหน่เหน่น่อหนอหน่อหก่อหนอหน่อหน่อกนเอหน่อนเลยกน่น่่าอาน่หน่อ่น่เน่อหน่านอหน่ออน่อหนน่หนอ่อ่นเอน่่น่่น่่อนน่นอน่่นน่่นออี่นอ พอวัดนี่ก็ฆ่าเอาวาัดนี่ก็บริเกี่ยววัดเมึงวัดนี่ก็ฆ่าเพิ่นเหือด,ดิพอ่อฆ่าเพิ่นเหือดเพิ่นฮะมาดูมันกินข้าวก่อนไกะย่ามันดูเป็ดตายมันกินข้าวมันกินข้าวมามามา,มา

กออ่ะ,อะ,อะมาเสร็จไหมตั้งกองก่อนพอแล้วพอนี้มาเสร็จนี้นกินได้ไหมคระกินก่อนเนี่ยอ,อาวดีๆสิ มาเด้อพี่น้องกิน euh ข้าวน้ากันมาเด้อกินข้าวน้เนาะกินข้าวแล้วก็ลงตัดข้าวต่่อพีน้องเลยแล้วมือได้เสิแดดก็ว่าพายุพนสิเข่าสิี่งี้ยนี่ิี่บ่แดดน้ำพ้นนี่ยังไงกะอีออกัดเนาะนั่งกินสบายดีป่ะลูกไงจี ไม่มาล้างมือนะตั้งด้วฮะล้างด้เหรอทงมดตรงนี้ต้องล้างมือบ่อยๆชกช เมือม่อวานนี่แปดสิบแปดโคตน้องที่ชอสี่ติดแปดสิบแปดคตนนี่รองเลยเมื่อก่อนเฮ้ยอันบกเมื่อก่อนหันหกหกสิบามื่อนี้จ้งใส้สิเพิ่มคืนนี้ห้าเิ่งเป็นขีข่าวออกประมาณสองสามหมู่เนาะอันบ่ายสองามื่อนี้พี่้อง ือว่าติดตายกว่ามันไปิ่นีนยันโมลายตนี้ับประประากอนบานเท่ากับโมลายปเนาะโมลาโมลาหลานคน 응ว่าไมอยากว่เขาเออส่วงกักโตมากักอยู่หน้าสบ,บายอย่เนาะเรื่ออาหารการกินกับปลาตองตุนทำไมน้ำมีกินเนี่ยอะ <c oughs> ลรโค้ดเว็ดหนึ่งไม่เก้า ประหยัดเงินนี่แหละเนาะตลาดก็บบริสูทไปเนาะหวานไปเลยอยากม <c oughs> ันกรบโดีดอ๋แน่ในช่วงกากโตนี่มา คนที่เป็นทำง,งานแบบก็ใช่ใช่แบบ่ถึงหนะ่ากไงเนาะเพี่ห้มาไปให้ให้เงินห,หน้ากินเห็นะมียังับกินบ้าผมมีังกังว่ามมีข,าข่าวกินพี่นนองเ ฮ่าเฮ็ดหาหน่อาใหม่กินเนาะมาเล้สิน้ำแข็งมาให้ เมาเรื่องโควิดนะพี่น้องมาแล้วบ่พอเออซื่ออันนี้เอเอสีอน้ำแข็งมากในเรื่องของนี่ <c ười> <c ười> <c ười> จะป้าไปใช้

Cái nhang đã cây vinh đại yêu em này đã dìu dòng tất hát thôi đèo ôi đèo tiếp cận áp nhau với đèo cái tết mũi mùi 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 ข้อมแดดเข้ามาน,นี่โควิดตายเนี่ยี่แดดแน,น่เลยโควิดกัดตายคนคนกจิตายคนตายคันนี้เมือ,น,น,อน,นี่นาชีแดดอีกจะให้สองหายกับพอดีครึ่งน,นาชีครึ่งเนาะเดี๋ยวเมื่อวันกัแล้ว ย่าจะฟัยุ่นะพี่น้องไม่นสิและไม่ใช่ประเนนะพันยุอนข่าวว่าฟันยุเสกออกที่เาวายจเศร้าเจ็ดยาจะแนวเรียนน้ำหัวกบลบอกแฮ พอฝนมาตกเนาะน้ำน่าแสงเขาเป็นเขาบดเอาขึ้นอนเดียนพะอเขาบดใส่หนาเนาะพอเขามันสุกไปนะได้เนาะตากร้ายนิ้หนาอยปาทนี้ทาปลาขึ้นหวยทีนี้ใจคหมาหายเนาะเป็นปลา,ห,า,า,ห,าหัว เออเดี๋ยวขอจัดก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเอางอเด้อไปเขียนงอเด้อข้าลูกไปเขียนงอเอามันไปดั้มตาบ้าแต่คอยจีอะไรกองเขากัน กแก่กล้องเข่าซองกองอ๋อมันเข,าขา่ขาคนละคนละนี่เนาะตัวนี้เป็นเข่าพันเข่ามาเข่าตัวนี้เขา่ขาตัวเอง สบาดีลูกปไปสวัสดีป่าลูกนะมั้ยฮะอากินมาอังกอรตมาอังกอรไกลสวัสดีป่าลูกไสวัสบดีมั้งเอออืสดีปายูอ๋อสวัสดีค่ะ นอน่บวอีบนอ้าวนอนเป็นหัวรงหวยที่เดืองอเดืเลยเด้อี่เดืองกัสที่จพูสี่จพูสี่ฝาอันนี้เปนอนกันสำหรับคลิปนี้ก็ จบน้องเพียงสำนิ็เนอะพอกันคลิปหนาวนะพอเรื่องโควิดพี่น้องไอคลิปนี่ย <c oughs> มันมีอย่างไรวนอนที่ต้องตัดเข่าต่อ